วันนี้เราจะมานี่กันคือ อันนี้คือโนกิอันนี้คือโอกามิแต่แค่เห็น เนี่ยตัวก็เห็นนะว่าพวกนายอายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราว่าเราประวัติกัน รู้ค่ะ แล้วก็ คือคนนี้เป็นพี่ อายุเยอะกว่าแค่ห่างแค่ กี่ปีก็ไม่รู้1,000 ปีห่างแค่1,000 ปี นี่นายอยู่คือคนนี้ไม่มีชีวิตอยู่เพราะนาหูโดกักขังเอาไว้ในมิติวิญญาณของน้องเพราะ น้องได้ไปเซ็นสัญญาต้องห้ามนาเลยต้องเอาละตัวเองไป เสียสละแต่คนนี้ก็เสียพี่ไปแต่เราชุบขึ้นมาใหม่นะโอเคแต่เราชุบขึ้นมาตอนนี้เราชุบคุณนะไอตัวนี้ขึ้นมาแล้วนาง บ๊ายบาย